Audition World ขอท้า mission โหดมันฮาผู้รับคำท้าในวันนี้กายทรีพิกกี้จัง และแบงค์คิสจากทีม G-Sus ซึ่งทั้งคู่เป็นตัวแทนจากทีมแชมป์ ATC 2014 ประเภททีมเลยทีเดียว
วันนี้ทางทีมงานได้ท้าพวกเราสองคนให้มาเล่นเกมภาคต่ออย่าง Audition World ซึ่งในวันนี้ถ้าให้พวกเราเล่นเฉยๆ ก็จะดูธรรมดาไป ทางทีมงานก็เลยมี mission ให้พวกเรามาลองทำกัน โหมด Crazy 8 ระดับความเร็ว 150 โอ้โห ทั้งสองคนต้องช่วยกันเล่นให้มิดไม่เกิน 5 เพื่อให้รอดพ้นจากการโดนทำโทษ
มิดห้า
มิด 5
โอ้โห เจอ mission โหดขนาดนี้ มาดูกันซิว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่
ไปเตรียมตัวโดนทำโทษ
เลยดีกว่า มิดเยอะๆไม่เอานะบีพิก
กดเผื่อด้วยนะ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อ้าวไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่งครับ โอ
ไฮไลท์มาแล้ว
้ยเกือบไปเกือบไป
2 3 4
เอ้ย
5
ขอโทษ
อย่างนี้บีพิกโดนคนเดียวเลยดีกว่า
<laughs> ขอโทษ มันกดไม่ติดน่ะ
โหมดนี้ยากจริงๆ
เป็นไงผลเป็นไงบ้างครับคีท
ผมมิด1ครับพี่กายมิดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อพี่มีไป12ครับผม
คนเดียวเล่นเอาหมด mission เลยไม่ต้องลุ้นอะไรกันแล้วนะครับ
ครับ ก็สรุปนะครับพวกเราทำ mission ไม่ผ่านนะครับ
แหมก็เล่นมิสไปเยอะขนาดนี้ก็ต้องโดนกันซะหน่อยละครับ
พวกเราก็จะถูกทีมงานลงโทษครับผม
โห
โอ้โห
ย
อะไรครับเนี่ย
ซึ่งบทลงโทษของเราก็คือ ต้องกินวาซาบิคนละ1ช้อนพูนๆกับมะนาวอีกคนละ2ซีกใหญ่ๆ ไปดูกันสิว่าเขาสองคนจะไหวกันไหมเนี่ย
อ้า อ้า
ไม่เหลือแน่เป็นคนไม่กินเผ็ดอยู่แล้วด้วย จัดว่าเด็ด เอาละ
เด็ดมากครับ
ขอน้ำไหมเอากินน้ำไหม คิดถึงแม่ขึ้นมา
ซึ้งแล้วครับ รู้สึกซึ้งเลยครับผมอ่ะตาคิดบ้าง
ครับ โอ้ไม่
ได้มะนาวทำให้ได้รสชาติยิ่งขึ้น
น้ำหูน้ำตาเล็ดเลย
บอกแล้วอย่ามิดเยอะ ไม่เชื่อ
ดูคนนี้แหละครับคนนี้เลยมี12นะครับคนนี้
บอกแล้วอย่ามิดเยอะ ก็หลังจากที่ได้ทดลองเล่น Audition World ในโหมด Crazy 8 นะครับ ก็รู้สึกว่ามันโหดมากครับ
ซึ่งในโหมดนี้แตกต่างกับ Audition เดิมตรงที่ลูกศรในช่วง Crazy เนี่ยมาแบบไม่หยุดพักเลยมีตั้งแต่เวล 9 10 11 เลยครับ
เพื่อนๆที่รักความตื่นเต้นชอบความท้าทายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตาม Audition World ด้วยครับผม Audition World มันขั้นกว่า
Audition World มันขั้นกว่า 26 กุมภาพันธ์นี้
26 กุมภาพันธ์นี้